นี่นะคะพ่อทวนแสนจุ้มบอกว่าเป็นหินฟอสซิลที่ได้มาจากภูเขานะครับ ไม่ใช่ได้มาจากน้ำทะเลนะครับ ข้างในเนี่ยจะมี ซากหอยซากเศษ ซากพืชซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ อยู่เยอะมาก ถ้าเอาอะไรมาขัดดูจะเห็นนะครับ มีนี่ก้อนหินพวกนี้ นี่อยู่ใต้นี้อยู่ทางขึ้นบ้านเลย ทางขึ้นสวรรค์ นู่นอีกฝั่งนึงมีก้อนมีหลายก้อนเลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เรื่องพวกนี้ ว่าวันดีคืนดีจะลองหาอะไรมาขัดดู ครูทวนจะมาขัดให้ดูแล้ว ว่าข้างในมีอะไรนะครับ มาลองดูกันเลยนะครับ เอาละมาเล็งดูดีๆนะครับว่าก้อนหินพวกนี้ ข้างในมีอะไรอ้าวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ราคานี่ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ ใครอยากได้รีบติดต่อมาเลยนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะขอบอกให้ ดูกันให้ดีๆนะครับ นี่พ่อทวนแสนจุ้ม ใส่ชุดป่าไม้ด้วยเป็นป่าไม้ด้วยนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้กันด้วยนะครับ กลับสู่ธรรมชาติ ของยุคดึกดำบรรพ์นะครับเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วมาลุ้นกันเลยมาลุ้นกันเลย ว่าข้างในจะมีอะไร เดี๋ยวจะซูมไปให้เห็นชัดๆเลยนะครับ เอาแล้วเอาแล้วไม่เชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ มีหลายก้อนด้วยขอบอกใครสนใจติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์ทิ้งไว้ที่ ท้ายคลิป หินฟอสซิลจากภูเขานะคะไม่ใช่หินจากทะเลด้วยขอบอกอยู่ที่สูงด้วย โอ้โหประเมินค่าไม่ได้เลยถ้าข้างในมีอะไรอย่างที่พูดจริงๆ ซากหอยซากพืชซากสัตว์ ซากโอ้โห อะไรที่มันดึกดำบรรพ์ เป็นร้อยๆพันๆล้านๆปีถ้ามีอยู่ในนี้จริงๆราคาประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยอยู่ตรงทางขึ้นสวรรค์เอ้ยไม่ใช่ทางขึ้นบ้านพอดีเลยนะครับ นี่บรรยากาศบ้านครับ นู่นฝั่งนู้นก็มีด้วยนะ ฝั่งนู้นก็มีอีกแล้วก็นี่ ต้นไม้ พ่อบอกว่าต้นอะไรนะพ่อ พ่อต้นเนี่ยต้นอะไรนะ ต้นไม้ต้นนี้ต้นอะไรนะไม่ยอมพูดอาจารย์ทวนไม่ยอมพูด
บึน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 
ขัดอย่างเดียวเลย ขัดอย่างเดียวเลยนี่น้องชายครับ เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อย เดี๋ยวยังไม่ต้องกลับจะกำลังถ่ายหินฟอสซิลพ่ออยู่ พ่อ
ฟอสซิลพ่อเหรอ
เอาไปซูมใกล้ๆดิเอาไปซูมใกล้ๆดิ เข้าไปเข้าไปเข้าไปหน่อยเอาไปเห็นใกล้ๆกันนะคะว่าข้างในมีอะไรไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะขอบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ใครสนใจติดต่อได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้
หนักชิบเป่งเลยพี่ฝน
เข้าไปดูในช่อง ฝน มาเฟียแฟมิลี่ YouTube ในช่อง YouTube ได้เลยนะคะ ไม่งั้นก็ติดตามในเฟซได้ที่สุรคณาเทพภักดีไม่งั้นก็ที่สุรคณาแสนจุ้ม มี2เฟซนะคะ เอาแล้วเริ่มเห็นกันแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ว่าเนี่ยน้องชายกับพ่อน้องเบิร์ตกับพ่อทวน กำลังขัดให้ดูกันให้เห็นกันจะๆเลยว่า หินที่อยู่ตรงทางขึ้นบ้าน ของพี่ฝนเนี่ยเป็นหินอะไร นี่น้องเบิร์ตครับหล่อไหมโอ้โห เนี่ยน้องชายสุดหล่อของพี่ฝนเลยครับ เป็นได้ทั้งป่าไม้ทั้งรปภ.หัวหน้ารปภ.ทำงานมาทุกอย่างแล้วครับ
ไม่ ยัง เนี่ย ชุดป่าไม้พ่อ
อ้าวมาดูนี่ชุดป่าไม้นะครับของน้องชายแต่พ่อเอามาใส่ได้หมดแหละ
ผมหน่วยสติล
อ๋อเขาเรียกน้องชายบอกว่าเขาเรียกว่าหน่วยสติล
หน่วยลาดตระเวน
อ๋อหน่วยลาดตระเวน ช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ด้วยนะครับอย่าเผาป่าเลยนะครับขอร้อง อย่าเห็นแก่ตัวนะครับอย่าเห็นแก่ตัว
เห็นแต่ไข่ก็พอ
น้องว่าอย่าเห็นแก่ตัว <laughs> ช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้กันด้วยนะครับ
เห็นแต่ไข่ก็พอ
มาดูกันใกล้ๆเลย เนี่ยพ่อกำลังขัดให้ดูทุกก้อนเลย ว่าข้างในนี่มีอะไรมั่ง ขอย้ำอีกทีนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่เรื่องพวกนี้ นี่เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลย นี่แหละซากอะไรมั่ง ที่ติดอยู่ตามก้อนหินเนี่ยดูกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะ
สูงกว่าระดับน้ำทะเล 8,000 ฟุต
สูงกว่าระดับน้ำทะเล 8,000 ฟุตเลยนะคะพ่อบอก
ดูว่ามันเป็น ใต้ทะเล
เบิร์ตเอาไปซูมใกล้ๆให้ดูหน่อยสิจะจบคลิปแล้ว มาดูกันให้เห็นชัดๆนะคะ
เป็นใต้ทะเลหรือมันเป็นอะไร
ใครสนใจติดต่อได้นะคะ ทิ้งข้อความไว้ที่ YouTube ไม่งั้นก็เฟซ ในเฟซในไลน์ได้นะคะเอาไปซูมใกล้ๆให้น้องชายไปถ่ายให้ใกล้ๆไปนู้นถ่ายนู้นเลยเอามือบังกล้องทำไมล่ะ เอาซูมดูใกล้ๆนะคะ ให้เห็นกันเลยว่านี่มีอะไรติดอยู่ที่ก้อนหินนี้มั่ง สูงกว่าระดับน้ำทะเล 8,000 ฟุตเลย 8,000 ฟุตเลยนะคะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ขอย้ำอีกทีนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ โอเคครับ
ของจริง
จบแค่นี้นะครับ
ของจริงไม่ได้โมบาย
เบิร์ดวาง